ก็ใส่ ต้องมีแหละ ต้องไปแตะน้ำมันได้ อาจจะตอนที่เราไว้นั่นหรือเปล่า ปิดมันเร็วอะค่ะ คือเราก็ให้มันเป็นสองสามชิ้น ชิ้นใช่ไหมสองชิ้นมันก็เลย ได้อยู่ เอาไปแตะน้ำมันหน่อยนึงนะคะ รู้สึกว่าแป้งมันออกมาด้านใน
แบ่งครึ่งแล้วก็เอาด้านสวย ลง วางกับพื้นนะคะ ค่ะ
คลึงกี้คลึงธรรมดาใช่ไหม
ค่ะคลึงให้เป็นกลมๆ
คลึงเบาๆสองครั้ง เอา แล้วก็หงายด้านที่เป็นรอยตัดเนี่ยออกข้างนอกนะคะไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ข้างใน นะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะชั้นไม่สวยนะคะตรงนี้มันจะ หลายชั้นกว่า นะคะ แล้วก็เวลาห่อก็ เออ นะคะ แล้วก็ใช้มือเรานี่แหละ ดัน นะคะ พอไส้มัน เกือบ มิดหมดแล้วเราก็ใช้หัวแม่โป้งกับนิ้วชี้เนี่ย ค่ะ นะคะ มันก็จะเรียบ อ่าก็จะเรียบมันก็จะไม่เป็นถ้าเราใช้แบบคลึงใหญ่ๆแล้วก็ตีเลยอย่างเงี้ยมันก็แข็งอ่ามันเป็นก้อนแข็ง